ว้าว ฮัลโหล ตอนนี้นะครับ เราจะเอาเจ้าธอร์นะครับ มาจุ่มสีเป็นไงครับ ตอนนี้คือสีเขียวนะครับ เราจะมาทำความสะอาดกันนะครับ ว่ามันจะเป็นสีอะไรเอ่ย ว้าว นี่เจ้าธอร์ถือค้อนแต่ค้อนหายไปเลยครับ แล้วมาต่อด้วยนะครับโอ้ตัวนี้น่าใช่ครับ น่าจะเป็นไอรอนแมนครับตัวนี้นะครับ โอ้โห ตัวสุดยอดนะครับ นี่นะครับ น้ำใสๆว่ามันเขย่าไอรอนแมนสีอะไรเอ่ยอ่าน่าจะเห็นนะครับ เป็นสีดำนะครับ โอ้โห แล้วมาต่อด้วยนะครับ อ่า จะเป็นตัวอะไรไปไม่ได้เลยครับ น่าจะเป็นพ่อมดนะครับ ด็อกเตอร์สเตนนะครับ นี่ นี่นะครับ แต่ผ้าคลุมนี่หายไปไหนแล้วเนี่ย โอ้ยโยนลงน้ำเลยนะครับเพื่อนๆนี่เขย่าออกมาครับ แล้วก็จะสะอาดเป็นด็อกเตอร์สเตนนะครับ พ่อมดนะครับ จอมขมังเวทนั่นเอง
Magic! More magic! Magic with a kick! Magic with a...
โอ้โห นี่ตัวอะไรเนี่ย น่าจะเป็นตัวผู้หญิงนะครับ โอ้โห ชัดเจนเลยครับ น่าจะเป็น captain marvel นะครับ โอ้โห นี่โยนลงไปเลย แล้วก็ล้างเลยครับ ว้าว เป็นไงหูยังเท่เลยตัวนี้นะครับ captain marvel นะครับเพื่อนๆ แล้วมาต่อด้วยหูยนี่ตัวอะไรเนี่ยเดาไม่ถูกเลยนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาล้างก่อนเฮ้ยแต่มันเป็นตัวสีดำนะเนี่ย ไป let's go อ่ารู้แล้วนะครับว่าเป็นตัวอะไรนะครับเนี่ย น่าจะเป็น black panther ครับ โอ้โห ใช่เลยนะครับ แล้วมาต่อด้วยนะครับ โอ้โห ตัวนี้จะเป็นอะไรไปไม่ได้นะครับ ลายแบบนี้มีตัวเดียวนะครับ ของเหล่าซุปเปอร์ฮีโร่ นั่นก็คือกัปตันอเมริกาครับ นี่ครับแต่โล่กับค้อนหายไปแล้วนะครับค้อน แล้วก็มาต่อด้วยตัวอะไรครับเนี่ย โอ้โห โอ้โห ชัดเจนเลยนะครับ ไม่ต้องเดา กันก็คือสไปเดอร์แมนนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวสีอะไรเนี่ย โอ้ ตัวนี้เป็นโทนเข้มนะครับ โอ้ยใหญ่เด้ แล้วเจอกันใหม่ครับ